โชค โชค นอนเลย <laughs> นี่คือพ่อพันธุ์นะคะ ครับผม ครับผม อันนี้ลูก มื้อแลงมาก็จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดียามมื้อแลงเด้อพี่น้องค่ะ ทักทายกันพอหอมปากหอมคอนะคะ สำหรับค่ำมาแลงมาค่ะ เฮาก็สิอยู่กันแบบนี้นะคะ ตามอัธยาศัยค่ะ ไล่เข้าคอกแล้ว หลังจากเขากินหญ้ามาหมดมื้อ แทะเล็มหญ้าอยู่ในแปลงนี่ล่ะค่ะ นะคะ หลังจากแทะเล็มหญ้าเสร็จแล้วก็ไล่เข้าคอก กินน้ำกินหยังก็มีฟางเสริม มื้อเช้าสามก้อน มื้อแลงสองก้อนนะคะ ท่านใดสนใจอยากได้แม่ อยากได้แบ่งนะคะ แบ่งเป็นแม่พันธุ์นี่ก็ยินดีเลยนะคะ สำหรับแม่พันธุ์ ทักเข้ามาค่ะ นะคะ 0857283917 นะคะ เลี้ยงธรรมชาติ บ่ได้เลี้ยงหัวอาหารค่ะ มีหญ้า มีแต่หญ้ากับฟางนะคะ มีแต่หญ้ากับฟางค่ะ นี่ค่ะ อันนี้แม่นางท้องค่ะ ท้องได้ 3 เดือนแล้วนะคะ นี่ ท้องได้ 3 เดือนแล้วค่ะ แม่นางนะคะ เนี่ย พ่อเขานอนอยู่นี่ นี่คือพ่อพันธุ์ที่ทับนะคะ ทับตัวนี้ค่ะ อยู่ในคอกนี่ค่ะ ยังบ่ทันได้หลับ เป็นโกนกอดกอด <laughs> งัวนี่ก็โกนเด้อพี่น้อง ยืนอยู่ก็โกนพี่น้อง ค่ะ นี่ก็ อันนี้แม่ลูกอ่อนกินนมอยู่ค่ะ อันนั้นแม่นางนะคะ นี่แม่นางนะคะ งัวได้ 10 งัวแม่นี่ได้น้องแล้วค่ะ นะคะ มีน้องแล้ว 14 เดือนค่ะ 14 15 เดือน นี่คืองัวแม่นางนะคะ ตัวนี้ 14 15 เดือนนะ ตัวนี้หนาตึ๊บ นี่แม่พันธุ์เขานะคะ นี่คือแม่พันธุ์เขา มีแต่ใหญ่ๆ แบบนี้แหละค่ะ แม่พันธุ์แม่ใหญ่กาฬสินธุ์นะ มีแต่ใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะคะ เป็นงัวบราห์มันขาวนะคะ กะใหญ่ๆ แบบนี้เลยค่ะ นะคะ หนังหนาขายาว เหง้าหางใหญ่ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ถือว่าโอเค นี่ค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งเอา เบิ่งเอานะคะ เบิ่งเอานะคะ สำหรับท่านใดสนใจ แม่นบ่แม่ใหญ่ เว้าใหม่ เว้าผิดเว้าใหม่นะคะ ตามอัธยาศัยเด้อพี่น้องเด้อ นะคะ <laughs> มีแต่งัวแม่ค่ะ งัวผู้น้อยตัวหนึ่ง แล้วก็สองตัวไอ้แดง แล้วก็พ่อพันธุ์นะคะ นี่คือ มื้อแลงมาทักทายกันนะคะ กับมิตรรัก FC แม่ใหญ่ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ พี่น้องเฮานะคะ ที่มีใจฮักในการทำ ในการเลี้ยงสัตว์เนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงงัวเป็นอาชีพที่ยั่งยืน เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะคะ เป็นอาชีพที่ยั่งยืนนะคะ การทำกับปศุสัตว์ ยากบ่ มีคนโทรมาถามแม่ใหญ่กาฬสินธุ์แต่ละมื้อ แม่ใหญ่ยากบ่ เมื่อยบ่ สมัยนี้บ่คือสมัยก่อนนะคะ สมัยแต่ก่อนนี่ตื่นเช้ามา เฮาก็ฟ้าวห่อข้าวห่อน้ำ ปล่อยงัวแม่นบ่คะ ปล่อยเมิดมื้อ เดี๋ยวนี้เฮาบ่ต้องค่ะ เฮาไปเลี้ยงซะก็จริงอยู่ค่ะ เฮามีที่มีหยัง เฮาไปเช่าไว้หรือเพิ่นให้เลี้ยง เฮาเอาหม้อไฟไปนั่นไว้นะคะ น็อกไฟไว้ บ่ยากค่ะ นะคะ มันก็บ่ยาก ขอให้มีนะคะ นี่ค่ะ มันก็บ่ว่า ก็บ่ง่ายก็บ่ยาก อยู่ที่ใจรักค่ะ นะคะ อยู่ที่ใจรัก ถ้าเฮาฮักเฮาก็เฮ็ดได้ ถ้าถามแม่ใหญ่บ่ แม่ใหญ่ว่า มันเป็นอาชีพที่ ที่มันแบบมันยั่งยืนนะคะ พี่น้องคะ ยั่งยืน มันเป็นอาชีพที่มีบ่พอขายค่ะพี่น้องนะคะ เฮาผลิตลูกงัวขายบ่ทันนะคะ มันก็เป็นรายปีเนาะ ปีหนึ่งเฮากะได้ขายเทื่อหนึ่งนะคะ ขายงัวบ่แม่นนะคะ ถ้าเฮาเดือดร้อนเฮาก็ขาย ถ้าเฮาบ่เดือดร้อนเฮาก็บ่ขาย เป็นเงินออมค่ะพี่น้องค่ะ เป็นอาชีพที่ยั่งยืน เป็นอาชีพที่บ่สวย กินไก่บ่หอม ที่เว้ามาตลอดนะคะ สิแต่งตัวและฉีดน้ำหอม เดินเข้าคอก คอกงัวคอกควายบ่ได้เด้ เป็นหยัง มันตื่นค่ะ <laughs> มันผิดกลิ่นตั๊ว มันบ่ตื่นดอกค่ะ แต่มันผิดกลิ่นนะคะ เอ๊ะ กลิ่นหยังนะแปลกๆ จั่งซี้นะ แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ก็เลยบอกว่า นี่นะ อันนี้คือไก่ต๊อกค่ะพี่น้อง <laughs> ไก่ต๊อกแม่ใหญ่กาฬสินธุ์นี่นะคะ นี่ มีนะคะ อยู่จั่งซี้ล่ะ ก็ฝากเอฟซีแม่ใหญ่กาฬสินธุ์นะคะ บ่ว่าจะอยู่ในประเทศ ในต่างประเทศเนาะ จั่งใดก็ 0857283917 ค่ะ 0857283917 นะคะ ตามอัธยาศัย มื้อแลงมาเขาก็สิอยู่แบบนี้ล่ะ หลังจากเขากินอิ่มนะคะ มื้อแลงมา แต่ว่าเฮาก็เตรียมก่อไฟ ไล่ยุง ไล่ฮี้น ไล่แมงนะคะ เขาก็สินอนกอดแกดกอดแกดอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ นะคะ ยืนโกนกอดแกดกอดแกดจั่งซี้ล่ะค่ะ นะคะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ ขอบคุณพ่อลุงแม่ป้า ขอบคุณน้าบ่าวอาวอาค่ะ 0857283917 0857283917 เบอร์นี้